โอเคครับ เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือในเรื่องของระบบของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่ง เราจะได้เห็นถึงการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ ว่ามันทำงานกันยังไงนะครับ เพื่อพวกเราจะได้ เชื่อมโยงนะครับ เข้าไปยัง สู่การเขียนโปรแกรมนะครับ ถ้าพวกเราไม่เข้าใจการทำงานของมันนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าคำสั่งที่พวกเราเขียนเข้าไปนั้นนะครับ มันเอาไปประมวลผลยังไง ใครมีหน้าที่ทำอะไรกับคำสั่งต่างๆเหล่านั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นการที่เราเรียนรู้นะครับในเรื่องของหลักการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็จะได้เข้าใจว่าอะไรล่ะ ก็คือส่วนนะครับที่จะนำข้อมูลเข้า เมื่อนำเข้าไปแล้วนะครับ เช่นคำสั่งบวกลบคูณหารนำเข้าไปแล้วนะครับ มันไปทำยังไงกับไอตัวการประมวลผลและการแสดงผลลัพธ์ออกมาแบบนี้นะครับ ดังนั้นขอให้พวกเราได้ ดูนะครับว่าหลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์มันเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะคุยกันอยู่ 2 ประเด็นนะครับ เพื่อให้พวกเราเห็นถึงภาพทั่วไปของ เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ในเรื่องที่ 1 ก็คือในเรื่องของความรู้ทั่วไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหมายของเรื่องเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ประเภทวิวัฒนาการหรือการใช้ประโยชน์จากไอตัวคอมพิวเตอร์ นะครับ อันที่2นะครับ ก็คือเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งตัวระบบคอมพิวเตอร์นี่แหละอยากให้พวกเราได้เห็นถึงนะครับตัวหลักๆเลยก็คือในเรื่องของหลักการทำงานนะครับ ของตัว CPU ซึ่งนะครับมันจะเกี่ยวข้องกันกับ การประมวลผลชุดคำสั่งที่พวกเราเขียนไป และอีกอันหนึ่งก็คือว่าไอ้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นั้นน่ะมันมีประโยชน์ยังไงกับ อะไรครับ การเขียนโปรแกรมได้มันมีประโยชน์ยังไงกับตัวระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรื่องวันนี้นะครับ พวกเราจะได้เห็นภาพมันว่าทำไมเราต้องเขียนโปรแกรมนะครับ เมื่อเขียนโปรแกรมไปแล้วนะครับ มันไปทำอะไรกับไอ้ตัวคอมพิวเตอร์ที่เรานะครับจะเอาโปรแกรมนั้นไปรันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นนะครับในประเด็นที่1นะครับที่พวกเราจะคุยกันก็คือในเรื่องของ ความรู้ทั่วไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะจูนกันก่อนนะครับว่าให้พวกเราเข้าใจนะครับว่าไอ้คอมพิวเตอร์ระบบคอมพิวเตอร์หรือองค์ประกอบต่างๆของเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นนะครับ มันมีอะไรบ้าง นะครับ ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของว่าไอ้คอมพิวเตอร์มันคืออะไร นะครับคอมพิวเตอร์คืออะไร พวกเราคงจะเคยเห็นความหมายมาโดยตลอดแล้วล่ะครับว่าพอคุณเรียนเรื่องของคอมพิวเตอร์ นะครับ พอเรียนเรื่องของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับพวกเราก็จะบอกว่าคอมพิวเตอร์มันคือ เครื่องคำนวณ นะครับเครื่องคำนวณหรือนะครับคอมพิวเตอร์ก็คือ เครื่องมือสำหรับการทำงานหรือช่วยงานอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครจะไปนิยามว่าเครื่องคอมพิวเตอร์มันคืออะไรบ้าง นะครับหรือนะครับเรามาดูความหมายโดยทั่วกันก่อนนะครับว่าคำว่า compute ตัวนี้ครับ compute มันแปลว่าการคำนวณ นะครับหรือจะบอกว่าการนับการคำนวณการอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าคำว่า compute นี่แปลว่าการคำนวณ บวกลบคูณหารนั่นแหละ นะครับนั่นก็คือลักษณะของความหมายของมันแต่นะครับ คำว่าคอมพิวเตอร์ล่ะ นะครับคำว่าคอมพิวเตอร์ นะครับที่ให้ความหมายเอาไว้ในพจนานุกรมนะครับบอกว่าเป็นเครื่องมือนะครับบอกว่าเป็นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ นะครับแบบอัตโนมัติที่ เหมือนสมองคนไว้แก้ปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ คณิตศาสตร์ นะครับเดี๋ยวจะไปบอกว่า มันสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้หมดทุกปัญหาเลยใช่ไหม ปัญหาความรักมันแก้ได้ไหม นะครับปัญหาความยากจนมันแก้ได้ไหมนะครับมันไม่ได้บอกว่ามันสามารถแก้ปัญหานั้นได้โดยตรงแต่มันสามารถแก้ปัญหาได้โดยทางคณิตศาสตร์ เช่นการคำนวณชุดข้อมูลขนาดใหญ่ๆหรือนะครับบอกว่าเอ๊ะ ไหนว่าคอมพิวเตอร์กราฟิก มันเป็นคณิตศาสตร์เหรอ นะครับ กราฟิกเป็นคณิตศาสตร์เหรอกราฟิกเป็นคณิตศาสตร์นะครับซึ่งมันใช้วิธีการก็คือถ้าคุณนึกถึงนะครับนึกถึงว่าถ้าพื้นที่เก็บข้อมูลของเราเป็นเหมือนตารางแบบฮอต นะครับแล้วคุณระบายสีลงไปในช่องต่างๆนะครับระบายสีลงไปช่องต่างๆเช่นช่องที่1ระบายสีแดง2สีแดง3สีแดง4สีแดงนะครับเรียงกันไปลักษณะแบบนี้มันก็เหมือนการตีเส้นตรง ลงไปในอะไรครับเส้นตรงสีแดงลงไปใน พื้นที่เก็บข้อมูล นะครับแบบนี้เป็นต้นเพราะพื้นที่ในการเก็บเราจินตนาการว่ามันเป็นเหมือนตารางนะครับเป็นเหมือนตารางไอ้นี้ลงสีแดงใช่ไหมตรงนี้ลงสีแดงใช่ไหมตรงนี้ลงสีแดงใช่ไหมตรงนี้ลงสีแดงใช่ไหมถ้าตอบใช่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  มันก็เอาเส้นสีแดงมาแสดงบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ไอ้คำว่าใช่ตรงนั้นแหละนะครับเราก็แทนที่มันด้วยคณิตศาสตร์เช่น เลข1คือใช่เลข0คือไม่ใช่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นก็คือลักษณะว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกมันก็เป็นลักษณะเหมือน คณิตศาสตร์ นะครับเป็นเหมือนลักษณะคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับดังนั้นถ้าบอกว่าการแก้ปัญหาต่างๆโดยอาศัยหลักการทางคณิตศาสตร์เป็นพื้นฐานนะครับดังนั้นการแก้ปัญหานี้ก็สามารถใช้ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ทำได้ นะครับ หรืออีกความหมายหนึ่งนะครับบอกว่ามันคือเครื่อง อิเล็กทรอนิกส์ที่ เอามาทำงานแทนคนในการทำอะไรครับคิดคำนวณ จดจำ ข้อมูลต่างๆแล้วค่อยเรียกใช้อีกในอนาคต ก็แสดงว่า นะครับก็แสดงว่าไอ้เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ มันสามารถคำนวณแทนมนุษย์ได้ นะครับคำนวณแทนมนุษย์ได้เช่นเอาบวก1บวก2บวก3บวก4บวก5นะครับแล้วก็เซฟ ลงได้แล้วก็เปิดการคำนวณนี้เกิดขึ้นมาใหม่อีกทีได้ อย่างนี้เป็นต้น นั่นก็คือลักษณะของ อะไรครับนั่นคือลักษณะของการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับนั่นก็คือ 1. คำนวณ 2. จัดเก็บ 3. การอะไรครับการเรียกคืน ก็แสดงว่า คอมพิวเตอร์มัน ไม่ใช่มีแต่หน้าที่ประมวลผลอย่างเดียว มันมีหน้าที่การในการทำอะไรครับในการรับอะไรก็ไปคำนวณ เอาไปคำนวณแล้วเอาไปเก็บลงไหน และเมื่อเก็บลงแล้วเราสามารถจะเรียกมันคืนได้โดยการทำลักษณะแบบนี้นะครับมันจะทำงานตาม นะครับทำงานตามขั้นตอนที่เราโปรแกรมเอาไว้ นะครับทำงานตามขั้นตอนที่เราโปรแกรมเอาไว้ เห็นไหมครับดังนั้นหน้าที่ของพวกเราก็คือเขียนโปรแกรม กำหนดให้มันทำงานตามที่เราต้องการได้ คอมพิวเตอร์ไม่มีสมอง นะครับคอมพิวเตอร์ไม่มีสมองไม่ใช่ไม่มีสมองครับไม่มีการคิดอะไรที่นอกเหนือจากให้คิดตามที่เราเขียนโปรแกรม นะครับเราบอกให้ทำงาน 1 2 3 4 5 คอมพิวเตอร์ก็จะทำงาน 1 2 3 4 5 นี้แต่มนุษย์ของเรานะครับสามารถที่จะจินตนาการว่า ทำ1มา1ครึ่ง3 4 5ก็ได้คำตอบเดียวกันกับที่เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงาน ไม่เห็นจะต้องทำงาน 1 2 3 4 5 เลย เพราะอะไรครับ เพราะคอมพิวเตอร์มันไม่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวมันเอง แต่มนุษย์สามารถที่จะอะไรครับ สร้างกลไกในความคิดที่เปลี่ยนไปได้ สร้างกลไกในการคิดที่เปลี่ยนไปได้เช่นที่ผมยกตัวอย่างคอมพิวเตอร์ทำงาน 1 2 3 4 5 แล้วได้คำตอบ มนุษย์ทำงาน 1 ครึ่ง 3 4 5 ก็ได้คำตอบได้คำตอบเดียวกันเลยครับ ไม่ใช่เป็นคำตอบไม่ได้ทำ5ขั้นเหมือนคอมพิวเตอร์เห็นไหมนี่คือความเป็นมนุษย์นี่คือคอมพิวเตอร์ดังนั้นคอมพิวเตอร์มันจะทำงานตามที่เราโปรแกรมเอาไว้ อย่างแม่นยำครับอย่างถูกต้องครับ ไม่มี error แต่ถ้ามนุษย์ทำ1 2 3 4 5มันอาจจะยังเกิดอะไรครับ error จากอะไรล่ะ error จาก การจำที่มันผิดเช่น5 5 4 20ใส่0ทด2แต่พอเอาทดไปบวกเอาไปบวกแค่1กลายเป็น human error กลายเป็น human error ทด2แต่เอาไปบวกแค่1อย่างนี้เป็นต้นคอมพิวเตอร์เป็นไหมไม่เป็น นะครับไม่เป็นดังนั้นนะครับมันก็ทำงานได้ตามที่เราเขียนกำหนดและทำงานครบด้วย มีความถูกต้องแม่นยำแต่มนุษย์สามารถที่จะจินตนาการและหาทางออกหรือวิธีการใหม่ให้มันได้คำตอบ ที่ถูกต้องตรงกันกับคอมพิวเตอร์แต่ลดขั้นตอนลงได้ ใครเก่งกว่ากันล่ะ ระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์กับ มนุษย์นะครับก็มนุษย์เก่งกว่าแน่นอนอยู่แล้วเนื่องจากสามารถที่จะลดภาระงานได้อย่างนี้เป็นต้นแต่ error อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้น นะครับดังนั้นโดยประโยชน์ของเครื่องคอมพิวเตอร์เลยหรือข้อดีของเครื่องคอมพิวเตอร์เลยก็คือมันมีความถูกต้องและก็ รวดเร็ว จะให้มนุษย์ไป ทำงานแข่งกับคอมพิวเตอร์เป็นไปไม่ได้ครับในเรื่องของความรวดเร็วเพราะความเร็วของคอมพิวเตอร์ มันคิดเร็ว นะครับเป็นล้านล้านรอบต่อวินาที ต่อวินาทีที่เราเรียกว่าเฮิร์ตนั่นแหละนะครับ ที่เราเรียกว่าเฮิร์ตเฮิร์ตก็คือการทำซ้ำ ทำซ้ำ ทำงานกี่ครั้งใน1วินาที นะครับ เช่นเราหายใจเข้า1ครั้ง1รอบต่อวินาทีก็เท่ากับ1เฮิร์ตซ์ ใน1วินาทีคอมพิวเตอร์ทำงานเป็นล้านแสดงว่าคอมพิวเตอร์หายใจล้านรอบ ต่อวินาที อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นความเร็วนะครับไม่ต้องเป็นห่วง นะครับเขาทำงานได้เร็วอยู่แล้วตามที่ CPU เฟดข้อมูลเข้าไปในอะไรครับ ใน การประมวลผล นะครับนี่คือความเร็วของมัน ส่วนความถูกต้องเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างไปแล้วว่าเขาไม่ลืมตัวทดแน่นอนครับเพราะสั่งให้ตัวแปรหนึ่งเก็บตัวทดเอาไว้ ตัวแปรหนึ่งเก็บตัวทดเอาไว้ นะครับถ้าเกิน2หลักเอาใช้ละแค่หลักเดียวเอาอีกตัวหนึ่งไปทดดังนั้นเขาจำตัวทดได้อย่างแม่นยำไม่ error เหมือนมนุษย์แน่นอนนะครับเมื่อกี้จำ2แต่เอาไปทำงานจริงใช้แค่1นะครับเป็นไง เมื่อกี้จำ2แต่ไม่ได้เอาไปใช้เป็นไงนั่นคือข้อผิดพลาดที่มันจะเกิดขึ้น นะครับ ดังนั้นจะยังไงก็ตามนะครับจะยังไงก็ตามเราจำเป็นที่จะยังคงต้องอะไรครับ สร้างชุดคำสั่งหรือคำว่าโปรแกรมมันเอาไว้ นะครับอย่างเช่น robot สมศรี 422R นะครับที่เขาบอกว่า จะต้องทำงานตามคำสั่งที่ถูกเขียนเอาไว้นะครับถ้าไม่สั่งเขาก็ไม่ได้ทำ นะครับถ้าไม่สั่งก็ไม่ได้ทำนั่นก็คืออุปกรณ์ที่เราเรียกว่าเครื่องคอมพิวเตอร์มันก็มี นะครับหน้าที่คือทำงานตามที่เราสั่งเช่นซอฟต์แวร์ Microsoft Word จิ้มปุ่ม save มันก็ save มันไม่ปฏิเสธเลยครับ จิ้มปุ่ม save อย่าเพิ่ง save ได้ไหมมันก็ไม่เคยถามนะครับจิ้มปุ่ม save ปุ๊บมันก็ save เลยแบบนี้เป็นต้นนะครับนั่นก็คือลักษณะของ เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ มีเรื่องอะไรบอกว่านำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายและกว้างขวาง นะครับการประยุกต์ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับแน่นอนณวันนี้นะครับผมมองดูว่าทุกอะไรครับ ทุก การดำเนินชีวิต นะครับ ทุกการดำเนินชีวิตทุกธุรกิจทุกองค์กรนะครับนำคอมพิวเตอร์ของตัวเองไปใช้ นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับประโยคหนึ่งที่เป็นประโยคทางการตลาดบอกว่าถ้าคุณไม่มีร้านค้า บนโลกออนไลน์ คุณจะถูกลืม เขาพูดอย่างนี้ นะครับถ้าคุณไม่มีร้านค้าบนโลกออนไลน์คุณจะถูกลืม ก็แสดงว่าแม่ค้าคนไหนนะครับที่ไม่นำเสนอสินค้าตัวเองผ่านโลกออนไลน์เลยแน่นอน1คนเข้าไม่ถึง2คนเขาก็ไม่ไปหาคุณแน่นอนอยู่แล้ว นะครับนั่นก็คือกลไกทางการตลาดว่าในปัจจุบันนะครับเราจะต้อง เข้าถึงส่วนที่มันเป็นตลาดออนไลน์ก็คืออาศัยเครื่องคอมพิวเตอร์ นะครับ ชลธรไม่แน่ใจว่าเพื่อนเข้าได้หรือยังตอบมาหน่อยนะครับ โอเคนะนี่คือ